สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ อิทธิพลจากการที่ดาวพระพฤหัสจะมีการย้ายราศีใน 2 จังหวะในปี 68 นี้นะครับ ค่อนข้างถือว่าจะมีความต่างกันเลยนะครับ มันก็จะมีช่วงที่แบบต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นหน่อยดูจะมีความสันโดษ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งถ้าบทจะดีเนี่ยมันก็ดูดีแบบเด่นๆเลยนะ เพราะฉะนั้นมันมีรายละเอียดอย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ ก็จากการที่วันที่ 13 พฤษภาคมดาวพระพฤหัสเขาจะย้ายไปอยู่ในคำว่าวินาศก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอยู่ในคำว่าลาภะเนาะเวลาดาวพฤหัสที่เป็นดาวดีอยู่ในคำว่าลาภะทุกอย่างก็จะดูจะแนวโน้มกับการจะเติบโตกำลังอะไรต่างๆ ที่มันจะแบบมีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จได้ดีพอดาวพฤหัสย้ายปุ๊บมันไปอยู่ในคำว่าวินาศซึ่งความหมายของคำว่าวินาศแปลว่าพังหยุดนิ่งจบนะครับเสียหายอะไรแบบนี้มันเป็นความหมายภพเรือนที่ความหมายมันอาจจะดูไม่ค่อยดียกเว้นว่าอีกความหมายหนึ่งในกลุ่มความหมายของคำว่าวินาศมันอาจจะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความสันโดษการปลีกตัวลับๆอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับซอฟต์แวร์ออนไลน์อันนี้คือความหมายของคำว่าวินาศอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยถ้าเราแปลดาวพฤหัสเป็นดาวสติปัญญานะครับเป็นดาวความคิดความอ่านการวิเคราะห์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลามันไปตกวินาศมันก็เลยอาจจะทำให้ในช่วงนั้นการวิเคราะห์คาดการคิดอ่านอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้ดูดีมากนักนะครับและบางทีมันก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะบางทีการคิดอ่านอะไรของคุณเนี่ยมันอาจจะมีตรรกะอะไรที่ผิดเพี้ยนมันอาจจะส่งผลให้บางครั้งคุณอาจจะกล้าคิดอะไรที่มันดูมีความทั้งสุ่มเสี่ยงกฎหมายสุ่มเสี่ยงศีลธรรมได้เหมือนกันเพราะถ้าเรามองดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมศีลธรรมเวลามันไปตกช่องเสียมันก็อาจจะทำให้ กล้าทำอะไรที่มันดูมีความสุ่มเสี่ยงคุณธรรมหรือเรื่องของศีลธรรมด้วยเหมือนกันอันนี้ในมุมที่มันเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีนะครับส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเขามีบ้านสองหลัง นะครับเรื่องหนึ่งก็คืออะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอรินะครับอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคจริงๆเวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องดีนะมันก็แปลว่าบางทีปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีโอกาสกับการจะหยุดจะจบสิ้นสักทีนะครับแต่ข้อที่มันก็ต้องระวังเหมือนกันอริถูกแปลความหมายเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศบางทีถ้าเกิดคุณมีลูกหนี้มันก็จะมีโอกาสกับการมีหนี้ศูนย์อะไรได้ง่ายหรือบางทีการที่ทำอะไรเนี่ยที่มันเกิดปัญหาของคนอื่นนะครับเวลาดาวพฤหัสไปอยู่เนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะดาวได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปรเกษตรหรือประเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องระวังบางทีปัญหาของคนอื่นก็มีผลกระทบทำให้คุณเสียหายทำให้คุณต้องพลอยโดนพ่วงเป็นคดีความอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการให้เครดิตพยายามหลีกเลี่ยงการไปค้ำประกันการไปออกตัวออกหน้าอะไรให้คนอื่นเพราะบางทีเดี๋ยวเขามีปัญหามันจะมีผลกระทบให้เกิดความเสียหายกับคุณได้เหมือนกันอันนี้ในมุมที่ต้องระวังนะครับส่วนดาวพฤหัสทำหน้าที่หนึ่งเป็นหน้าที่อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะที่แปลว่า ความเจริญ ความก้าวหน้านะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลือเจ้านาย ซึ่งในมุมที่ไม่ค่อยดี เวลาดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศก็อาจจะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เองนะครับ คนช่วยเหลือคุณเองเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ลำบากเขาอาจจะไม่สามารถช่วยหรือผลักดันคุณได้แบบเต็มตัวออกหน้าออกตาได้ ถ้าจะช่วยอะไรก็อาจจะช่วยในทางลับๆหรือช่วยอยู่เบื้องหลังได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ แบบดูเหนื่อยหน่อยสำหรับคนลัคนากรกฎนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสจะอยู่ตรงนี้เนี่ยในช่วง 13 พฤษภาถึง 2 ตุลานะครับ แต่ถามว่ามีมุมดีไหมดาวพฤหัสแปลว่าความเจริญความก้าวหน้านะครับ ความสุข เวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศสำหรับบางคนที่จะต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศคุณอาจจะมีโอกาสกับการพัฒนามีความก้าวหน้าอะไรต่างๆ กับเรื่องนั้น คุณอาจจะได้ไปเรียนรู้อะไรที่เป็นเรื่องแปลกๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางคนเนี่ย ในช่วงนี้คุณก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนกับมันจะดูมีความสุขดีกับการแบบว่าอยู่แบบลำพังลำพังสันโดษปลีกตัวออกมานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเหมาะกับการแบบไปปฏิบัติธรรมไปปลีกตัวไปสันโดษสักช่วงหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าก็จะมีส่วนกับการส่งเสริมให้ดูมีความสุขกับการสันโดษการอยู่แบบสงบสงบได้ดีเหมือนกัน มันก็มีมุมที่ดีเหมือนกัน แค่เวลาทำอะไรถ้าคาดหวังกับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมันก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับ ส่วนพอวันที่ 2 ตุลาดาวพฤหัสก็จะย้ายมาทับตัวของชาวลัคนากรกฎ ซึ่งดาวพฤหัสตำแหน่งนี้นะครับเป็นจุดที่ดาวมีกำลังพีคที่สุดที่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาอุด เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมีกำลังดี แน่นอนไอ้ตอนที่ดาวปัญญา ดาวความคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆมันไปตกวินาศมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นตอนมาทับตัวและมีกำลังดี มันแปลว่ามันก็จะเป็นช่วงที่แบบมันจะเกิดปัญญาได้ดี จริงๆดาวพฤหัสทับตัวเนี่ยเขาเรียกว่าได้กมุตเกณฑ์ด้วยนะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะมีปัญญาที่คุณจะได้ใช้กับเรื่องของปัญญาได้ดี ให้เกิดความเป็นที่นิยมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสติปัญญาอะไรต่างๆ การวิเคราะห์อะไรต่างๆมันจะดูเนียบมากเป๊ะมากนะครับแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีพอดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็น2เรื่อง เรื่องหนึ่งคือคำว่าสุภะความเจริญความก้าวหน้าชื่อเสียงคุณก็จะมีความโดดเด่นได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงจริงๆมีผลต่อการ ก้าวหน้าอะไรที่มันดูแบบโดดเด่นเลยนะอาจจะแบบก้าวกระโดดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นส่วนดาวพฤหัสที่ทำหน้าที่เป็นคำว่าอริด้วยความที่ดาวมาอยู่ในมุมนี้และเป็นส่งผลดีเพราะฉะนั้นการที่จะสอบจะแข่งขันจะไปทดสอบจะไปทำอะไรที่จะต้องประกวดนะครับต่อสู้ประมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มีความสามารถกับการแข่งขันประมูลต่อสู้อะไรต่างๆได้โดดเด่นและก็มีโอกาสกับการชนะหรือสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ดีอันนี้ก็เลยกลายเป็นช่วงที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนากรกฎเนี่ยมันเหมือนกับเป็น2อารมณ์เลยนะก็คือ13พฤษภาถึง2ตุลาเนี่ยมันอาจจะดูทุกอย่างมันอาจจะดูเหนื่อยหน่อยหรือบางทีก็อาจจะอยากจะมีความสุขกับการแบบนิ่งๆหลบ เก็บตัวอะไรอย่างนี้บ้างนะครับสันโดษนะครับทำอะไรดูผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเราได้ไม่ค่อยดีมากนัก การคิดอ่านอะไรเนี่ยบางทีคือคุณอาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งตัวเองอาจจะมีความคิดตรรกะอะไรที่มันดูผิดเพี้ยนได้นะครับแต่พอ 2 ตุลาถึง 23 ธันวาเนี่ยดาวพฤหัสมาทับตัวจังหวะนี้มั่นใจตัวเองไปเลยนะครับทำอะไรคิดอ่านคุณจะกะเกณฑ์ได้แม่นยำดีคุณจะมีโอกาสกับการได้รับโอกาสได้รับการเติบโตต่างๆได้ดีมีชื่อเสียงคนที่จะสนับสนุนคุณก็จะสนับสนุนคุณได้เต็มที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนคุณเขาเองก็มีศักยภาพเต็มที่ผลักดันคุณได้เต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็อาศัยดูช่วงจังหวะหน่อยหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้ช่วงที่ดาวพฤหัสตกช่องไม่ดีอย่าไปทำอะไรเลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือจะทำอะไรระวังความคิดตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันและก็อย่าคาดหวังกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันคุณได้เต็มที่เพราะดาวมันไปอยู่ในช่องที่เขาอาจจะไม่มีศักยภาพที่จะผลักดันคุณได้เต็มที่นะครับก็สำหรับชาวกรกฎก็อย่างที่บอกนะครับมันมีทั้งจุดที่ต้องระวังแล้วก็เป็นจุดที่มันพีคๆที่มันจะเกิดขึ้นในปีนี้